สวัสดีจ้าทุกคนมา พวนอ่าแตงไทย เนาะ พวนไปแล้วรอบหนึ่งอันนี้รอบสอง พวนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะใหญ่เนาะ แล้วก็ก็จะมาคัดดูด้วยว่าที่เราไว้สี่ต้นเนี่ยจะพอไว้สี่ต้นไหมถ้าต้นไหนไม่สมบูรณ์น่าจะได้ถอนทิ้งเนาะ เพราะว่า เนี่ยเขาขึ้นมาเรื่อยๆเด้เม็ดที่ยังไม่ออกหมดอ่ะเนี่ย เม็ดที่ฝังอยู่ เพราะว่าหย่อนลงเป็นกระจุกเลย อันนี้ก็คัดเอาไว้สี่ต้น จริงๆเราไม่ได้ไม่หลุมหนึ่งไม่น่าถึงสี่ต้นดอกเพราะว่ามันมันเยอะไปเนาะ แต่เราก็รอดูอีกรอบก่อนพูนะ <laughs> อู้ทุกคนใครอยากปลูกมึงไหมเนี่ย เนี่ยขึ้นมาใหม่อีกแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้า คุณ เออ ถอนออกแล้วถอนทิ้ง เพราะว่าเดี๋ยวเขาแย่งอาหาร สี่ต้นนี่กินเนาะ เดี๋ยวเราจะรอดูไปเรื่อยๆถ้าอันไหนมุก สี่ต้นนี้อันไหนมุกก็จะเอาไว้ ถ้าอันไหนจ้อยไม่กินอาหารก็ถอนทิ้ง เนาะเอาไว้ก็ หยาดอาหารเขากิน นี่ งามเลยเด้อ เราก็จะมาค่อยถากออก ถากหญ้าหญ้าเขาขึ้นหลายตรงนี้ เพราะว่าดินเขางาม ปลูกก็พอได้กินอยู่หรอกทุกคนถ้าเกิดว่า เหลือรอดจากไก่นะอันนี้ก็เริ่มมีไก่มาเขี่ยแล้วอืมไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเราเอาน้ำเปอะเอา <laughs> เอาน้ำสุกใส่เหมือน คนเฒ่าโบราณพาปลูกกันเนาะ ปลูกของใกล้บ้านก็เอา น้ำมาปกปกปก พอเขาติดเข้านั่นแล้วก็ ไม่ทำข้างเหมือนสมัยใหม่หรอกจะทำข้างสมัยเก่าคือตัดกิ่งไม้มาวางวาง กิ่งแบบอ่ะถ้าอย่างสมมุติเป็นกิ่งกระถินใช่ไหม เราก็จะหากิ่งที่แบบใหญ่หน่อย เอามาปกพอใบเขาร่วงปุ๊บเขาถอดยอดเขาก็จะขึ้นเลยเลยเนาะเราไม่ต้องมาปักโคงปักข้าง เพราะว่าถ้าเราปักข้างถ้าข้างไม่แข็งแรงพอน่ะลมแรงอย่างนี้นะโง่ยมันโง่ย รู้จักว่าโง่ยไหม <laughs> มัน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 ล่มเออมันล่มมันงุยนั่นแหละ นี่รอดูอีกสักหน่อยก่อนเนาะ รอคัดต้นสมบูรณ์ถ้าเกิดว่าเขาสมบูรณ์หมดก็เอาไว้นะโลภอีกแล้ว ปกติเราคักไว้แค่หลุมละสองต้นเนี่ยเนาะอันนี้ เคยปลูกบะอุบะอุ <laughs> เอาไว้หลุมละสองต้นแต่ปลูกทีกันเนาะสี่หลุมก็ โอ้เยอะ อันนี้เขา งามอยู่แต่เขา ไม่ออกไม่ค่อยออกหมากเนาะแต่ก็ออกอยู่ได้ให้กินได้กินอยู่ จักจะออกก็ไม่ออกสรุปแล้วปะยาก็ได้ <laughs> อ่ะที่นี่เสร็จแล้วเราก็จะ มาเติมนี่ต่ออุ้ย ปะยาก็ปลูกไปแล้วตัว อันนี้บังหุ่ง มาคราวนี้เราก็จะมาถากหญ้าออกจากต้นบังหุ่ง อุ้ยหกแทะตรงนี้ก็ได้ คือว่า ได้เบี้ยมาเนาะ ก็เฮอดิอยากปลูกตรงไหนก็ขุดแล้วก็ปลูกเลยคราวนี้ก็หญ้าก็เบิ่ง <laughs> เนี่ยเขาชอบอยู่อย่างงี้แหละเราอย่าไปปลูกแบบว่าพิถีพิถันบางทีเขาก็ไม่ติดโอ้เสียงฟ้าร้อง อันนี้ได้มาเพราะว่าเป็นบังหุ่งพันธุ์อะไรพันธุ์เตี้ยเนาะเราก็ตื่นเต้นอยากลองดูอยากอยากปลูกถ้าว่าใหญ่ขึ้นมาแล้วเขาจะเตี้ยเหมือนเหมือนที่เราเอามาไหม รอดูกันอันนี้เอามาถึงปุ๊บก็ลงเลยเด้ อันนี้เขาก็จะเป็นสภาพอย่างงี้หน่อยเนาะเดี๋ยวพอเวลาเขาติดดีๆเดี๋ยวจะพามาดูเด้อ อันนี้ทุกคนรู้จักไหมเนี่ย มีดอกไหม เอ๊ะทำไมกระทือปยาอยากออกดอกแท้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวจะไปถางหญ้าออกจากกระทืออีกอันนี้ถางออกจากมะฮุ่งก่อนหก โอ้ย มีแต่หญ้าขนเนี่ย ปลูกไว้พอได้กินทุกคน เราไม่ได้กินก็ลูกกับหลานได้กินนั่นแหละ <laughs> ดูมีแต่หญ้า ไม่ได้ขุดก่อนไงปลูกนะลงดินแบบ สดๆเลย ปกติเราจะขุดตากหน้าดินก่อนเนาะ เฮอไง ได้บางหุ่งพัดเตี้ยมากก็อยากลงเลย โอ้ถ้าเขาติดเห็นไหมดินน่ะดำปีเลยงามเลยแหละ ติดแล้วแหละเนี่ย เพราะว่าถ้าไม่ติดนะปลูก ปลูกสองสามวันเอ้ยปลูกวันวันแรกนี่ก็ถ้าไม่ติดก็คือใบ ใบเหี่ยวยอดก็จะใหม่ เหลือแต่ต้นแต่อันนี้ยอดเขายังอยู่เนาะ อยู่ตั้งสองต้นเลยติดแล้ว รถอะไรทำไมสีเขียวแสะ รถช่องเขาใบเตยปะ รถรถ รถวิ่งผ่านสีเขียวปี้เลย คล้ายๆรถช่องใบเตยนะ ก็เลยสงสัยไม่เคยเห็นเนาะเคยเห็นแต่สีเขียวไม่เคยเห็นแต่สีขาวสีแดง อืม อันนี้สีอะไร สีเขียว เขียวอีเลย อืมถ้าได้ถากก็ถากไปเรื่อยเดี๋ยวปยาก็ได้ ถากไปเถอะ กว่าจะเขาจะใหญ่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูเรื่อยๆแหละถ้าว่าอยากเข้าขึ้นอีกก็ต้องถากออกอีก ถ้าไม่ถากออกก็ไม่เป็นตาเดินได้ละทุกคนมันหกเนาะ ออกกำลังกายไปด้วย ขนาดออกทุกวันทุกวันก็ยังอ้วนเลยทุกคนเลย อ้วนปุ๊กอ้วนปู น้ำหนักขึ้นเป็นสิบโลเลยอะ <laughs> ไม่กล้าชั่งเลยกลัวกิโลตีกลับ เมื่อยคือกันได้นี่ ก็เสียไว้อย่างนี้แล้ว จริงๆเราอยากเอาไว้ปกโคนเขานั่นแหละ แต่เขายังไม่ใหญ่พอเนาะ กลัวปกแล้ว ถ้าดินงามโพดเราก็ จะไม่คือได้ล่ะ เอายาเอาอะไรไปปก รอให้เขาติดดีๆก่อน ค่อยมาทำใหม่ อันนี้ก็ถากออกก่อน อันนี้ถากออกหลายรอบแล้วดิ โอ้ยเดี๋ยวเมื่อย พักเศร้าเมื่อยก่อน หอบ มา ตรงนู้นเสร็จแล้วก็มาตรงนี้ต่อนี่ ถ้าได้ถากเราก็ไปเรื่อยเปื่อยเนี่ยปะยาก็ได้ อันนี้ป่าตะไคร่เนาะ ป่าตะไคร่แล้วก็ ต้นอีทือ อีทือก็ว่าจะอวดดอกก็ไม่ได้อวดจักทีเขาเป็นลำไม่ไม่ออกก็บ่จัก ถ้าไม่ออกอีกนะเดี๋ยวจะมาถอนนี่เนี่ยนี่ต้นต้นกินแซ่บแซ่บเดี๋ยวต้นอีทือนะทุกคนเคยลองกินหรือยัง ถอนออกมาแล้วก็ลอกลอกลอกปอกออกเขาก็จะเหมือนหน่อขาเหมือนหน่อขาเลยแหละแต่ว่าแซ่บกว่าหน่อขา พอเราต้มเปื่อยๆแล้วแซ่บดอกเขาไม่เคยกินนะ เคยกินแต่พอบ้านนะเคยกินบอกว่าแซ่บแต่ปะยาไม่เคยกินเนาะ เคยเห็นอยู่ดอกเขานะแต่ว่าไม่เคยกิน คราวนี้ก็จะมาลุ้นของเจ้าของให้ออกก็ไม่ออกเนี่ย ถ้าไม่ออกรอบนี้นะอุ้ย อุ้ย อุ้ยปะยาซับหน่อเขาไหม โอ้ยซับหน่ออีทือเจ้าของไง บอกเลยว่าจะถากไก่นี่ จักบอกใครดอก คุณซับออกไปแล้วหน่อหนึ่งอืม เมื่อยเลยแหละทุกคนเอ้ย คุยอะไรก็ไม่รู้ใจหายให้พ่อบ้านกับปานนันเนี่ยถ้าได้คุยก็หมู่ ถ้าได้คุยก็เรื่องที่เขากำลังนี่กันนี่น่ะดีดีตัวไม่เลิกจักทีน่ะ อืม เราก็รอไปเถอะเออมันจะได้จบจบฝนก็จะมาเนี่ยเนาะ เดี๋ยวต่อไปจะถ่ายเองแล้วแหละทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแค่ขาวเนาะ เอาไว้กินดอกแต่ว่าคือจะไม่ได้กินดอกดอกเพราะว่าไม่ได้ปล่อยให้เขาสูงเนาะ พอเขาจะออกดอกก็ตัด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 กิ่งให้เหลือแค่นี้แหละ เราจะไม่ให้เขายาวเนาะ เพราะว่า มาเด้อใครอยากกินแค่ก็มาเอาเด้อจ้ะให้ฟรีมีที่นี่ทีเดียว สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้แหละจ้าขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าไปแล้วจ้าบ๊ายบาย นี่ยอดแค่อวบอวบนี่มาเอาเด้อมาเอาเด้อทุกคนเด้อ